ทำไมต้องทำ TSW
เพราะว่า TSW นะคะถือว่าเป็นการตอบโจทย์ของใครก็ตามที่อยากมีธุรกิจในยุค ห้าจี นะคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าธุรกิจสำเร็จรูปอะในยุค ห้าจี ที่เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวค่ะ ที่นำการตลาดเหนือมนุษย์นะคะ แล้วก็กฎระดับโลกเป็นกฎวิทยาศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตมาอยู่ใน TSW ซึ่งวันนี้หลายคนครูเชื่อว่าหลายคนคงจะเจอว่าหุ้ยจะทำให้รวยเนี่ยเราต้องมีเงินทุนเยอะๆหรือเปล่า เราต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ ถ้าเราอยากจะได้กำไรเป็นล้านเนี่ยเราไม่ต้องลงทุนเป็นสิบเป็นร้อยล้านเลยเหรอ แต่ว่า TSW เนี่ยค่ะครูได้นำข้อดีนะของธุรกิจเครือข่าย แล้วก็ธุรกิจที่ครูเคยทำออนไลน์มาตลอด สาม ปีเข้าปีที่ สี่ แล้วนะคะนำมาผสมกันค่ะ แล้วก็ดึงข้อดีของธุรกิจเครือข่าย ดึงข้อดีของออนไลน์ค่ะ อะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราทิ้งหมดเลยค่ะ แล้วเราดึงข้อดีมาผสม mix and match กัน แล้วอยู่ใน TSW ค่ะ ซึ่งสามารถตอบโจทย์ให้กับหลาย ๆ คนค่ะ ที่อยากจะร่ำรวย อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ อยากจะใช้เงินทุนน้อย แต่ว่าได้ผลตอบแทนสูงค่ะ อยากจะขยายธุรกิจไปทั่วโลกแบบไร้ขีดจำกัด TSW ถือว่าเป็นคำตอบค่ะ